ฮะ
สงขลา
สงขลา มี สามคะแนน
ไม่ถึง
โอ้
ไม่ถึง
โอ้หนึ่งคะแนน หมวดหมู่ของพวกคุณคือ ยี่สิบ อันดับจังหวัด ที่ทำรายได้จากต่างชาติมากที่สุดทุกจังหวัด ไม่รวมกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
มาหิน
เออมาหินยาวไปละเดี๋ยวจะพร้อมนะใครคนแรกเกรซเหรออามาเกรซคนแรกเลยพร้อม
ยืนตรงไหนอะยืนตรงนี้ตอบคำถามตรงนี้
ตอบตรงนี้แล้วไปยิงตรงนู้นพร้อม เริ่มครับ
ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ต
เอาแย่ง
ไหมโยน โอ้ยยังไม่ได้
เชียงใหม่ค่ะ
มี โอ้โหเจ้าสามคะแนน ภูเก็ตเพื่อนก็เอาไปแล้วเชียงใหม่เพื่อนเอาไปแล้วที่ไหน
หัวหิน
หัวหิน
เพชรบุรี
เพชรบุรี
เพชรบุรี ไม่มีกลับไปต่อแถวใหม่บู
ชลบุรี
ชลบุรี มี ยังไม่ถึงครับ กลับไปต่อแถวใหม่ครับคุณเกรซครับ
พังงา
พังงา มี อ้าวอ้าวได้แล้ว
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น ไม่มีขอนแก่นไม่มี
จันทบุรี
จันทบุรี ไม่มี
อุดรธานี
อุดรธานี มี โอ้โห เกือบสามคะแนนอันไหนครับเกรซ
ระนอง
ระนอง ไม่มี
อ่ะเชียงราย
เชียงรายมี โอ้โห โอ้โหสามคะแนน
เหมือนจับวาง
ระยอง
ระยอง มี โอ้โหเกือบได้
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์มี ไม่ได้
กระบี่
กระบี่มี โอ้ โอ้
สงขลา
ฮะ
สงขลา
สงขลา มี สามคะแนน
ไม่ถึง
โอ้
ไม่ถึง
โอ้หนึ่งคะแนน
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีมี
อะไรวะ
โอ้ โอ้
ลำปาง
ลำปาง ไม่มีลำปางไม่มี หมดเวลาพอดีโอเค ถือว่าตอบได้ดีตอบได้เยอะและยังดูดีอยู่ก่อนที่จะเริ่มนึกไม่ออกเอาอะไรอีกดีใช่ไหม ทั้งหมดนะครับได้ไปทั้งหมดเจ็ดจังหวัดนะฮะบวกเก่าอีกสามสิบสามคะแนนเป็นสี่สิบคะแนนแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้